สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนิกสาวลาวเนาะพี่น้อง นี่กำลังสีลงดำนาเนาะยังถามแม่เพิ่นเกียมเครื่องเนาะนี่ถ่ายเครื่องแล้วนี่สีลงดำนาเลยเนาะพี่น้อง นาสองสามหล่องเนาะดูดน้ำน้องใส่ เดี๋ยวสิจูงงัวลงไปผูกอยู่ หวังดำนาเลยเนาะ <laughs> สามหล่องสี่หล่องสี่ สี่ไห่ไห่เนาะไห่หนึ่งนะแม่ จูงเอางัวสิเอางัวลงผูกเลยนะพี่น้อง มามา เราขาดแล้วเราจะ เราปิดจักเลยได้แม่ กุ๊บหาอยู่กุ๊กขอนะ ดูดน้ำนองนะพี่น้อง พอเพิ่นยังขาดเนาะท่านได้ดำ เพิ่นหักกะไทยแล้ว น้ำมันเหี่ยวออกในนี้เนาะพี่น้อง อืม เสือกยางกับบ่มี เดี๋ยวนี้สีแปลงก็เหี่ยเต็มเลยแถวนี้ เอ้ยมันจะสิล่ม สิไปดำเลยเนาะพี่น้องบัดนี้หักขาดแล้วไหหนึ่ง ดำสวยเนาะเพราะว่าดูดน้ำนอง เพื่อที่ได้น้ำเออ น้ำเสกะนี่ก็จนบก แม่หมดขั้นคุบเนาะ
หมูข้างขึ้นมากะเบื่อ น้ำยายุบละลาย หญ้าก็หลาย ทำสิเก็บ
ดำตัดไว้อยู่
อืม
พันเด้ มีแต่ตุ่ม ดำแนวใด
ดำปีนก้นมาติก ดำ อันนี้นี่บ่ ได้ตัดอันนี้ก็ได้
ไปยังไม่อยากเจอเนาะ เอามาแม่ก็ดี
เอาพี่กับปีนก้นลงไปแต่พี่แล้ววะ
เพื่อเขาเห็นอะไร เพื่อเขา
เพราะว่าเฮ็ดแนวได้พอ
ก็หูอยู่ดอกกันไม่เขาสิไปตัดปัญญาปะนั่น เห็น โอ้ยเสียงงานกับไม่สวย มาดำมาดำ ดำสองคนคือเก่า ดำคนเดียวได้นี่นะ นี่กับบ่ดำนำ แม่
แม่ค่าจับก็
ปีนมาเอาเอาสำนี้เนาะ เพื่อเขาเสียห้าสิบโตก็ได้ บ่ได้หนุ่งเสือแขนยาวเสือเนาะ จะถ่ายอะไรได้ก็เสือตกด้วย ไปแปลงกับแปลง
อืม
หนุ่มแบบนี้นี่เลย ว่าจักได้ได้บ่ได้ดำแต่หึงเหมือนกัน นั่นแหละ บ่ได้ดำแต่หึงเลยจะเป็นได้ดำกันเลย
เขาไปเฮ็ดโง่เข้าไปอย่างนั้นแท้ <laughs> ปักหน้าก็บ่ซื้อ
ยาแหละ บ่ได้ดำแต่หึงเลยจะเป็นได้
มีบังคุดกินเพาะ
เออแม่กินแหน่ เอาบ่ได้กิน คือเอเขาบ่ให้เขากิน
เอา อีพ่อเอิ้นอยู่เด้เอามาเด้อ
อ่าเขาก็ได้ว่ากินหมากันนะได้ หมาทำไงได้
กระเบิดและทั้งบังคุดทั้งหมักเงาะทั้ง
มาแล้วบ่ได้กินนะมัน
ลำไยและ
อยากแข็งแน่
ลองกองนี่
อยากแข็งแน่นี่นะ กุ๊กก็บ่ได้ใส่เนาะแดดออกมาเลย
บ่ใส่กระสร้าง
น้ำสิได้
อาบเลยคือฝรั่ง อืม
หมากยังแม่หมากมันคุก
มังคุด
กินอะไรไหม กินอะไรอ่ะ อืม แม่เพิ่นสิขาดหน้าพี่น้อง แม่ ติดแล้วแม่ ไม่จะไปเห็นดับเห็นยัง
บ่ได้ดอกค่ะ
ให้หนึ่งก็ได้แล้ว อ่า หาก็แล้วหายหนึ่งเนาะพี่น้อง หายที่สองก็ทันได้ครึ่ง ยังอีกหายหนึ่งพุ่นนะอยู่ตะอยู่กกขอ ตะกะ ก็แล้วซองหายนะพี่น้องสิขึ้นกินข้าวก่อนบัดนี้ ท่านได้กินข้าวเช้า ยังหายหนึ่งลงมาตอนเพลจังสิ ดำเนาะ
ทางบ่าย
<laughs> ว่าแล้วยังบ่เพล
ลงมา
เออพอหาฟ้าดำเลยแม่บ่ขึ้นกินข้าวแล้ววะ เจ้าเด้ เจ้าบ่ต้องขึ้นเจ้ากะดำเลย ให้มันแล้วบัดเดียวเลยเด้ สิบโมง <laughs> หาใหญ่เติบนะแม่
น้อยพอปานใด
มาแต่งผ้าขาวเนาะพี่น้องวันนี้ ขึ้นมากินข้าวยังหน้าหายหนึ่งบรรยากาศสีดำ ลงไปดำอีกกินข้าวแล้ว ไปได้แสดงว่า เปื่อนกับเปื่อนนะ ไม่ได้ถ่ายเครื่องยังสีลงอีก
มาเอาเด้อแกงกระดูกนี่ อืม เห็นไหม จับงัว งัวตัวใด นี่มันจับบ่ได้
แกง แกง
มันเป็นอะไร
สีนสีนงัวกระดูกงัว แม่
มันเป็นได้มันอยู่บ่ได้
มันขาดบ่มัน
สมา
เสือกขาดบ่มันจับ
อันนั้นใหญ่แค่บ่อันนี้นะ
จักเรายังสิมาปล่อยงัวอยู่ถามเราเสื้อขาดมึงยังไงจะว่าอีพอไปจับ หรือว่าอีพออยู่บ้านโห งัวจับเนี่ยได้ งัวจับอ่า เวลาเรื่องชื่อเรื่องทักยาเนี่ยบอก ไปจับหายหัวหาย
เนี่ยตัวนะเนื้อทึกนะแม่
ตอนนี้เรื่องงัวอืม
ขาวเนาะ
ต้องตัดมาบอกว่า
บ่
ให้พอบ่ฮะ ให้พอมาจับงัว
คือโตใหญ่
ไปช่วยมากัด
มันบ่ให้จับแล้วกันว่าเสือกขาดมันบ่ไหลมากับคอกน้ำหมูมันอยู่
เสือขาดเลยนะ มันขาดสิยังติ่งติ่งอยู่ มันขาดมันก็มาหาหมูมันเลยนะฮะ
คือหากันมาแต่เที่ยงเนาะพี่น้องขึ้นกินข้าวเมื่อกี้นี่สิลงดำอีกไหนี่ก็พอดีเบิดน้ำเนาะมีแต่ถาพ้นตกปะนี่ ยังเขตผู้เนาะทั้งกกขามผู้ทันได้ดำ ดำไหนี่แล้วก็หยาเนาะ ผักอีก คือสิได้ดำเป็นเถื่อที่สามอีก ดูดน้ำก็ได้แต่สามไหหนึ่งเนาะพี่น้อง น้ำน้องมันเบิดก่อน เดี๋ยวนี้ขอตัวลงไปดำนาก่อนเนาะพี่น้อง บ่พอเนาะพี่น้องลกใส่อีก <laughs> บ่พอประมาณหมัดสองหมัดนี่แหละเนาะแม่เพิ่นยังลกใส่ บ่หมัดบ่แม่เอาไปแบบนั้นหรอบ่ ยังบ่ได้หลายยังน้อยหนึ่งในแจเนาะพี่น้อง ตัดแล้วก็ไปโลด มีดเด้ <laughs> กะนะ น้ำน้องดูดขึ้นมาใส่มื้อเช้านี่มัน โถมันขาดมันไหลๆลงใส่พี่น้อง คักว่าแม่ลูกมีน้ำก็บ่มีน้ำ เย็นอันนี้นี่นี่ แล้วเนาะพี่น้องวันนี้นะเดี๋ยวได้ซ้ำหายเนาะมื้อนี้กะมื้ออื่นกะคือสิได้ดำอีกเนาะเพิ่นสิดูดน้ำหวยดำ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย